足音が聞こえないか。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการSho-on Review อี พี ที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับของเล่นจากขบวนการคิวริวเซนไตจูเรนเจอร์หรือขบวนการเทพิทักษ์จูเรนเจอร์นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวของเล่นชิ้นนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ จะได้มีรีวิวของเล่นดีๆแบบนี้เป็นกำลังใจให้ผมทำออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่างๆของรายการของเรานะครับ
เมื่อหลายล้านปีก่อน มีไดโนเสาร์ผู้พิทักษ์โลกอยู่ห้าชนิด พวกเขาตื่นขึ้นมาคุ้มครองโลกในฐานะนักรบไดโนเสาร์ วิดีโอสแควร์ภูมิใจเสนอขบวนการจูเรนเจอร์
ที่อยู่ตรงหน้าของผมนี้นะครับ อันนี้เป็น อุปกรณ์นะครับ ใช้ใช้ต่อสู้และเรียกหุ่นยนต์ของ Dragon Ranger นะครับ ของนักรบคนที่หกจากขบวนการจูเรนเจอร์นั่นเองครับ ผู้ที่แปลงร่างเป็น Dragon Ranger ก็คือพี่ชายของเกคิที่เป็น ไทเรโนเรนเจอร์ หรือสีแดงพระเอกของเรานั่นเองครับ ไบร อ่ะ เรียกได้ทั้งสองแบบนะครับ บูไลก็ได้ ไบรก็ได้ โอเคครับเรามาดู รายละเอียดกันหน่อยนะครับ ลำโพงจะอยู่ด้านนี้เลยนะครับ ข้างหลังสัญลักษณ์ของ Dragon Ranger เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบปุ่มกดอันนึง ด้านหลังนะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ครับผม แล้วตรงนี้เป็นที่ใส่ถ่านนะครับ แต่ต้องใส่ถ่านนาฬิกานะครับ โอเค ผมขอถ่านนาฬิกานะครับ ผมใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไม่ปิดนะครับ ผมขี้เกียจปิด โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับกดสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้เลยนะครับ อ่า จะไม่มีเสียงดังอะไรขึ้นมานะครับ ยกเว้นแต่เราจะต้องกดตรงนี้ครับผม โอเคครับ เราจะสวมบทบาทเป็น Dragon Ranger กันนะครับ โอเป็นไงครับ เสียงดังฟังชัดไหมครับ แล้วก็จบแค่นั้นครับผม ถ้าเกิดกดครั้งที่สองครับ เป็นเสียงของ Dragon Caesar นะครับ เป็นหุ่นยนต์ประจำตัวของ Dragon Ranger นั่นเองครับ อีกทีนะครับ อ่า หมด โอเคครับ นี่เป็นเสียงฟันดาบนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ก็คือเสียงประมาณ ห้าหก เสียงของของเล่นชิ้นนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเรียก Dragon Caesar ขึ้นมาครับ อ่ามาแล้วครับดราก้อนซีซ่านะครับ นี่ก็คือลูกเล่นนะครับคร่าวๆนะครับของของเล่นชิ้นนี้ครับ zyusoken นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับรายการ Sho-onTv อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
足音が聞こえないか。